สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สุภูสุคนนะครับรับหนึ่งดินเศรษฐวิทย์ระเบียบวาทศิลป์รายงานตัวนะครับเมื่อนี้เราทำการแสดงนะครับ อยู่ที่วัดมณีวงศ์นะครับตำบลดงละครอำเภอ เมืองจังหวัดนครนายกนะครับนะครับ พี่น้อง นี่ป้าป๋าพามาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีของเรานะครับ สถานที่ นะครับ กว้างขวางนะครับ นี่ครับ ดีมากเลยนะครับ พี่น้องเชิญชวนพี่น้องนะครับ มานะครับทำ นะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเฮากะมานะครับเทื่อหนึ่งนะครับ ปีที่แล้วเป็นปีแรกที่เรามาเล่นที่ อ่า วัดมณีวงศ์แห่งนี้นะครับ ปีแรกนะครับ นะครับ เป็นงานประจำปีของข้าเจ้านะครับ ปีนี้ก็เลยได้มาอีกนะครับข้าเจ้าจ้างให้ ระเบียบมาสมโภชงานประจำปีของวัดมณีวงศ์นะครับนี่นะครับ เป็น ปีที่แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเล่นที่วัดมณีวงศ์นะครับแห่งนี้นะครับ พี่น้องแล้วก็พี่น้องก็ให้การตอบรับ นะครับ มาชมมาเบิงหมอลำนะครับ จนล้นสนามนะครับ จนเต็มสนามนะครับเป็นปีกายจำได้อยู่ครับ พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสนะครับก็เลย นะครับจ้างต่อเลยนะครับให้เฮาปีนี้เฮาก็มาเล่นอีกนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ หน้าเวทีของเราตอนนี้นะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ป๊าป๊าพามาดูบรรยากาศภายในงานนะครับ เมื่อวานนี้เฮาก็เล่นอยู่ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะครับผม นะครับ เมื่อนี้กลับมา ที่ วัดมณีวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับบ่ไกลจากกรุงเทพปานใดนะครับ พี่น้อง เชิญชวนพี่น้องกรุงเทพพี่น้องอ่านครนายกนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ เออดีไหมแม่เพิ่นมาปูสาดแล้วนะครับ มาปูสาดทาแล้วนี่นะครับ บรรยากาศหลังเวทีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหลังเวที หน้าเวทีเราก็ ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ กว้างขวางดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังเวทีนะครับ ว่ามีอะไรกันยังไงนะครับ สถานที่ พอเราเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วเราก็นอนพักนะครับ สวัสดีครับ ขายดีไหม โอ้เนาะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย ครับ บรรยากาศหลังเวที สวัสดีครับ
ตื่นขึ้นมานี่
เต็น เต็นบานเลย นี่นะครับ เป็นปะป๋าก็เรียบร้อยแล้ว เอ้า คือมาอยู่ไว้เถอะ มาไว้แต่ไฟมาไปลูก นะไฟพี่กุ้งมาแล้วนะผมก็เอาไฟนั้นมาต่อ เห็นไหมไฟพี่กุ้งมาแล้ว นี่นะครับบรรยากาศ หลังเวทีเรา นะครับ นี่ทีมงานเสียบคนเรา
พัฒนา
โอ้ผัดคะน้าหมูเกาะเอ้ยคะน้าหมู นะครับ นี่นะครับ อากาศฟ้าฝนคงจะไม่มีไม่ได้เป็นไรนะครับ ไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับฝน นะครับ นี่นะครับ ดูไงพ่อมาแล้ว สวัสดีครับ นี่ไงพ่อมาแล้ว แม่สวัสดีครับ เฮ็ดยัง อ๋อ
ออกเด้อออกเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับมาสู้น้ำแข็งครับมาสู้น้ำแข็งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป้าสวัสดีครับ นี่นะครับ ทีมงานตอนนี้กำลังซ่อม ซ่อมบันไดนะครับ เพราะว่าบันไดห้าง บันไดเวทีของเราพัง ใกล้สิปิดวงแล้ว นะครับเราพามาดูครัวสวัสดีครับป้าดคือได้ไข่พัมแท้
ลงทานลงทาน
คือได้ไข่พัมแท้
ลงทานพ่อเปีย
<laughs> โอ้ลงทานพ่อเปีย
ลอดช่องวัดเจด
โอ
พ่อไปนอนเฝ้าตั้งแต่ตีสามนอนเฝ้า
้ เป่าเอา
ต่อมาแต่มาเลี้ยงลูกน้อง
จน ป้าดถือว่าเป็นหัวหน้าที่รักลูกน้องแล้วก็เสียสละเพื่อ
อืม นะ
อ่าให้ลูกน้องได้กินของอร่อยนะครับ
อุ้ย
ต้องขอบ <laughs> นั่นเริ่มบอกว่า เมาแมนโบราณมัน <laughs> คือ
วัดเจด
โอ้โห
มาชิมดูมาชิมมา
เขาเรียกว่าอะไรนะลอดช่อง
ลอดช่องวัดเจด
วัดเจดโอ้โห
เอ อ วัดเจดถ้าเป็นของพวกเราคือวัดลอดช่องของยายหา
อ๋อ
คือวัดเจษฎาชื่อวัดอ่ะ
โอ้อีกแล้วอีกแล้วถึกแต่ถึกแต่เว้นแต่น้อง <laughs> ลอดช่องยายหานะครับ หรือว่าวัดช่องลอดช่องวัดเจด <laughs> โอ้อีกแล้ว
เออ เจษฎา
อย่าเล่นหลายพอผมผมเล่นมุกอย่างสี่แล้วเขาก็ไล่ผมเล่นกับเจ้า <laughs> โอ
โอ้ยไอ้ตัวหวานเลยบ่
้ โอ้
หวานหลาย
โอ้ยหวานละเอาละทำ
ลงมือทำเองเลยนะคุณพ่อสุดยอดเลย
พอหวานเราได้เนี่ย
คนความมันหลายอยู่เดะ
มา
นะ
ตัวมันหลายอยู่
เออ
บ่แม่น
มา
บ่แม่นขวมก่อนเด้อพ่อบ่ได้กินเด้
โอ้
<laughs> บ่มีผู้ใดบ่มีผู้ใดจับขวมอันนั้นขวมแล้วบ่ได้กินเด้
ตั้งไว้ตั้งแต่ครับเออเออเนี่ย โอ้ยหลายหลายคำคำหวานแล้วบ่ไหวดอกเบาหวานพอดี
มันหวานแล้ว
ช่วยเส้นน้ำแข็งอีกเอาละ
เออแม่นต้องใส่น้ำแข็ง
เออ
มาใส่อีกถุงหนึ่งแล้วก็พอ
มันคือเจ้มจ้นแต่
เอาแล้วแต่แล้วแต่ก็แล้วแต่
มันคือเจ้มจ้นแต่
เอาใส่อีกถุงหนึ่ง
เราเท่าไหร่ก็บอกมา
อีกถุงหนึ่งก่อน
<laughs> โอ้นี่นะครับพ่อเราเฮ็ดของหวานให้นะครับ โอ้ สวัสดีครับคุณม่อนครับ วันนี้นะครับ ได้ผัดกะเพรานะครับ เอ้ยไม่ใช่คะน้านะครับ คะน้าหมูคะน้าหมูนะครับ
แล้วแต่ เดี๋ยวเขาบอกมา
เออ นี่นะครับโอ้คะน้า คะน้าหมูสดนะครับ วันนี้เรามีหมูนะครับ เมนูหมู ใส่เหมือนมันจังหวานโอ้ยเป็นเบาหวานแล้ว วันนี้เจ้าเจ้าภาพให้หมูมาใช่ไหม หมูเจ้าภาพเพราะว่าปีที่แล้วเขาก็ให้ ก็เขาให้หมูอย่างดีเลย แล้วก็ให้ข้าวด้วยปีที่แล้วเพื่อนก็ให้ข้าวมาบักหลายนึง ปีนี้เพื่อนให้ข้าวบ่ โอ้เห็นมั้ นี่นะครับแม่ครัวคนสวยของเรานะครับ
ไม่ได้ให้เดี๋ยวเขาตักเลยไม่ไปบ่ไหวดอกเราก็ตักไปเยอะไว้ตักได้หนึ่งที่ตอนแข็งแซ่เด้อ
นี่นะครับ สวัสดีครับคุณลี่ครับมาแซบแต่ไปแล้วไปแล้วนี่นี่กล้องแล้ว
ตักไว้วางไว้ตรงนี้แล้ว
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับโน เอาตำตำบักม่วงตี
รถช่องวัดเกต
ปาด
นอนเท้าเด้หนึ่ง
นอนคุยนอนเท้าเลย นี่อู้เป็นตาแซ่บแต่ตำบักม่วงแม่ กินห่อนของน้ำด้วยปะ <laughs> มันสีสวงไหมใช่ไหม อ่า เราช่องยายหาแกว่า เราช่องยายหาหมายถึง
เอาไปลูก
วัดจ้องเจ
เจ
วัด
ษฎา
ษฎาวัดเจษฎา
เออเจษฎา
อ่า
นี่พ่อเขาอุตส่าห์ทำให้
เอามาจะถ่ายรูป
นะครับนี่เรามาเจอกันนะครับ
เอากินยัง
ยังเลยครับ
อยากกินกาแฟข้างในอ่ะเหมือนเขาจะปิดแล้ว
อ๋อ นี่ไงตรงนี้ข้างๆนี่ ร้านข้างๆนี่
มันมีอันปั่นๆอยู่น้องนี่เดินไปดูนี่แหละค่ะ
โอเค นะครับอ๋อคาเฟ่นะ คาเฟ่เขาปิดแล้วมั้ง นะครับพี่น้องเชิญชวนนะครับ บ๊ายบายครับ